ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Armored Warfare อีกครั้งหนึ่งนะโดยผมบารอนนี่ครับสำหรับซีรีส์นี้นะก็จะเป็นซีรีส์ Tip and Trick นะครับที่ผมจะมาพูดถึงระบบภายในเกมเนาะไม่ได้เกี่ยวกับ gameplay อะไรนะครับผมโดยหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือ Mechanized Infantry นะครับหรือภาษาไทยก็คือทหารราบนั่นเองนะเป็นระบบที่ถูกใส่มาในเกมนานมากๆแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้ทำคลิปพูดถึงเรื่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังสักทีนะครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย patch นี้เนี่ยน่าจะได้ฤกษ์ในการพูดแล้วเนาะก็คือ patch นี้เป็น patch 0.34 นะครับเป็น patch ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะอาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะแต่ว่าก็จะพยายามพูดให้มันครอบคลุมทั้งหมดละกันนะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้นะครับผมจะขอเรียกมันว่าระบบทหารราบละกันนะครับ เป็นระบบที่จะมีในเฉพาะรถถังและยานเกราะบางคันเท่านั้นนะครับผมบางคันเท่านั้นนะไม่ใช่ทุกคันที่จะใช้ได้ครับสามารถดูได้ที่ตรงนี้ครับผม หน้าโรงรถนะครับแล้วก็มาเลือกตรงที่ skill พิเศษนะครับของรถถังหรือยานเกราะเนาะ ถ้ารถถังหรือยานเกราะคันไหนนะครับที่มี skill 3 skill นี้นะ หรือแม้แต่เพียงแค่ skill เดียวนะครับก็ถือว่า มี skill เรียกทหารราบแล้วเนาะ บางคันอาจจะมีแค่ skill เดียวนะครับหรือบางคันอาจจะมี3 skill ก็แล้วแต่นะครับผม โดยเราสามารถที่จะเลือกใช้ทหารราบได้เพียงแค่ประเภทเดียวต่อครั้งนะครับผมไม่สามารถเอาไปทั้ง3ประเภทได้นะในรถถังที่มีทหารราบให้ใช้3แบบนะครับก็คือเลือกได้แบบเดียวเท่านั้นเนาะแล้วก็เราเนี่ยสามารถใช้ได้ในทั้งโหมด PVP และ PVE เลยนะครับได้ทุกโหมดเลยนะ แล้วถ้าสงสัยกันว่าแล้วรถถังหรือยานเกราะคันไหนบ้างนะครับที่มี skill ทหารราบอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับคือมันค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าถ้าจะให้พูดก็คือจะเป็นพวก AFV นะครับ แล้วก็พวก Tank Destroyer เนี่ยจะมี skill เหล่านี้นะครับผม MBT ที่ผมรู้น่าจะมีอยู่แค่ Merkava 4นะครับผม Merkava 4กับ Merkava 4M 2คันนี้ที่มีนะไม่แน่ใจว่า MBT คันอื่นมีหรือเปล่านะครับ SPG ไม่เห็นนะครับผม Light Tank ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ ก็อย่างที่บอกไปถ้าใครอยากรู้ว่าคันไหนมีก็กดที่แถบ skill นะครับผมก็จะรู้ว่า ยานเกราะหรือรถถังคันไหนมี skill ทหารราบเนาะ มาถึงข้อสังเกตอย่างที่1นะครับผมของ skill ทหารราบนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าใน skill คำอธิบาย skill เนี่ยจะมีค่า damage นะครับผม Vision Range หรือระยะการมองเห็นนะครับแล้วก็ Camouflage ก็คือค่าพรางตัวของตัวทหารราบนะครับค่าเหล่านี้เนี่ยจะแตกต่างนะครับผมจะแตกต่างกันไป ในรถถังแต่ละ tier นะครับ พูดง่ายๆก็คือยิ่ง tier สูงนะครับผมค่าพวกนี้จะเยอะขึ้นนะครับผม อย่างตัวอย่างตอนนี้นะครับก็คือผมดูจาก skill ทหารราบของ T15 อมตะนะครับเป็น skill หน่วยต่อต้านยานเกราะนะครับผมหรือ AT Squad นั่นเองนะ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยจำค่า damage นะครับผม Vision Range แล้วก็ Camouflage ไว้นะ เดี๋ยวผมจะกด คันอื่นให้ดูนะครับที่ tier ต่ำกว่านะ เพราะว่า T15 เป็น tier 10 นะครับ ลองดูสัก tier 7ละกันนะครับ เจ้า BWP 2000 นะ skill เดียวกันครับผมชื่อเดียวกันแต่จะเห็นว่าค่า damage นะครับ Vision Range และ Camouflage ต่างกันนะครับผมของเจ้า BWP เนี่ยจะน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ skill ทหารราบนะ จะเห็นได้ว่า skill ทหารราบของเจ้า AS 21 Red Back นะครับที่เป็น FV Tier 9 เนี่ย ดูตรงสัญลักษณ์ skill นะครับ มันจะมีรูปดาวอยู่นะ เป็นดาวสีเขียวๆนะครับ จะเห็นนะ ถ้าไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ถ้า รถถังหรือยานเกราะคันไหนนะครับที่มี skill ทหารราบ แล้วก็ skill นั้นเนี่ยมันมีรูปดาวเขียวๆอยู่นะ แสดงว่าเป็น skill ทหารราบแบบระดับ ที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ คือเป็นระดับสุดยอดเลยนะครับผม ค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่า damage นะครับ ระยะการมองเห็นแล้วก็ค่าพรางตัวของทหารราบสูงกว่า skill ที่ไม่มีสัญลักษณ์รูปดาวนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือ Squad Size นะครับ Squad Size ก็คือจำนวนทหารราบที่ถูกปล่อยออกมาได้นะครับผม ถ้าจำกันได้นะของ T15 เนี่ย skill นี้นะครับจะมี 4 คนใช่ไหมแต่ว่าของเจ้า AS21 Redback นะครับผมจะมี 5 คนนะครับแม้ว่า tier มันจะต่ำกว่าก็ตามนะ เนื่องจากว่า skill ของมันนะครับมีรูปดาวอยู่นั่นเองนะครับผม สำหรับการใช้งาน skill ทหารราบนะครับก็คือเราต้องกดตัว E นะครับผมตัว E ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็ข้อสังเกตนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังก็คือรถถังหรือยานเกราะของเรานะครับ ก่อนจะปล่อยทหารราบทุกครั้ง มันต้องอยู่นิ่งๆนะครับ ต้องจอดนิ่งๆเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถกดใช้ skill ได้นะครับ ก็คือกดไปมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมอาจจะเห็นได้ว่าตรงแถบ skill ของผมตอนนี้เนี่ยมันจะออกเป็นสีเทาๆนะ ก็คือไม่สามารถกดได้ครับ ต้องรอมันเป็นสีขาวแบบนี้ครับผมแล้วค่อยกดนะ ข้อควรระวังและข้อสังเกตข้อที่2นะครับก็คือ เราเนี่ยจะต้องจอดรถนิ่งๆนะครับจนกว่าทหารราบจะออกไปทั้งหมดนะครับ เช่นหน่วยนี้มีทั้งหมด 4 คนใช่ไหมถ้าสมมติเราปล่อยไป 2 คนแล้วเราขยับรถเนี่ยอีก 2 คนที่เหลือจะไม่ออกมานะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับก็คืออย่าปล่อยทหารราบใกล้กับศัตรูมากเกินไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ยศัตรูอาจจะยิงทหารราบของเราตายได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าปล่อยไกลเกินไปด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าไกลเกินไปเนี่ย ตัวทหารราบเองนะครับ จะไม่เดินเข้าหาเป้าหมายนะครับผมพูดง่ายคือปล่อยตรงไหนเนี่ยเขาจะยืนอยู่แถวๆนั้นนะครับผมจะไม่เดินเข้าหาศัตรูนะ ยกเว้นศัตรูจะเข้ามาในระยะยิง พวกทหารราบเนี่ยถึงจะทำการยิงใส่นะครับแล้วก็วิธีจะเปลี่ยนตำแหน่งทหารราบก็ง่ายครับผมกด E ครั้งหนึ่งนะครับผมแต่เราต้องอยู่ใกล้ๆกับหน่วยทหารราบของเรานะกด E ครั้งเนี่ยเป็นการเก็บทหารราบเข้าในรถนะครับแล้วเราค่อยขับไปปล่อยอีกที่หนึ่งในจุดที่เราต้องการนั่นเองครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลทหารราบแต่ละหน่วยนะครับมาเริ่มกันที่หน่วย AT Squad นะครับหรือหน่วยต่อต้านยานเกราะนะ หน่วยนี้เนี่ย จะมีทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับกระสุนที่ใช้จะเป็นกระสุนประเภท High Explosive Anti-Tank หรือ Heat นั่นเองนะ damage ที่ทำได้นะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือจะน้อยหรือมากตาม tier ของรถถังหรือยานเกราะนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป็น หน่วยทหารราบของ T15 อมตะนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ 225 นะครับระยะการมองเห็นหรือ Vision Range เนี่ยจะอยู่ที่ 275 เมตรนะครับถ้า tier ต่ำกว่านี้ก็จะน้อยกว่านี้นะครับผม Camouflage ก็คือค่าพรางตัวของตัวหน่วยทหารราบนี้นะ จะอยู่ที่ 65% นะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหน่วยนี้นะครับก็คือจะสามารถทำ damage ต่อรถถังหรือยานเกราะที่มีเกราะเบานะครับเช่นรถถังเบา AFV หรือ Tank Destroyer นะครับหรือ SPG อะไรพวกนี้ได้ดีมากๆนะครับเนื่องจากว่าใช้กระสุน heat นะครับผม แล้วก็การที่มันมีทั้งหมด 4 คนในหน่วยนะก็คือ ช่วยกันลุมยิงใส่รถถังพวกนี้เนี่ยจะทำ damage ได้ดีมากๆนะครับแต่ข้อเสียก็คือเมื่อเจอกับพวกรถถังที่มีเกราะเสริมนะครับหรือพวก MBT นะหรือ ยานเกราะอะไรก็ตามที่มีเกราะเสริมหนาๆนะครับคือจะทำ damage ได้น้อยลงเป็นอย่างมากนะครับผมจาก 200 เนี่ยจะเหลือแค่นัดละประมาณ 20-30 เท่านั้นนะครับ และข้อเสียอย่างที่ 2 ก็คือ หน่วยนี้เนี่ยจะยิงเป็นเส้นตรงนะครับเส้นตรงนะพูดง่ายก็คือถ้ามีอะไรบังนะครับเขาจะยิงไม่ได้เลยนะครับจะยิงติดทันทีนะครับผม มาถึงทหารราบหน่วยที่2นะครับก็คือ sniper นั่นเองครับผม sniper เนี่ย จะบอกว่าเป็นหน่วยก็ไม่เชิงนะเพราะมีแค่1คนเท่านั้นนะครับใช้กระสุนประเภทเจาะเกราะนะครับแต่ว่าเป็นกระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตรเท่านั้นนะ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 15 นะครับ ระยะการมองเห็นจะอยู่ที่ 500 นะครับผมแล้วก็ค่าพรางตัวจะอยู่ที่ 85 นะอันนี้เป็นสเปคของ tier 10 นะครับ skill tier 10 เนาะข้อดีของทหารราบประเภท sniper เนี่ยอย่างแรกนะครับก็คือหน้าตาดีครับผมไม่ใช่ <laughs> ระยะการมองเห็นครับผม จะเห็นได้ว่า 500 เมตรเนี่ย ถือว่าสูงที่สุดในหน่วยทหารราบทั้ง 3 หน่วยเลยนะครับ อีก 2 หน่วยที่เหลือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าเมตรนะครับผมก็คือมากกว่าเกือบ 1 เท่าตัวเลยนะ ใช้ spot ศัตรูได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ค่าพรางตัวเนี่ยเยอะมากๆด้วยนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้จัดการหน่วยทหารราบของศัตรูได้อีกด้วยนะ เนื่องจากเป็น sniper ครับผม ยังไม่หมดแค่นั้นครับผมข้อดีของเธอเนี่ยก็คือสามารถยิงช่องมองของรถถังหรือยานเกราะศัตรูให้พังได้นะครับทำให้ระยะการมองเห็นของรถถังหรือยานเกราะศัตรูเนี่ยตกลงเป็นอย่างมากนะครับผม ส่วนข้อเสียครับผมง่ายๆเลยก็คือมัน sniper เนี่ยไม่สามารถทำ damage ต่อรถถังหรือยานเกราะ ศัตรูได้เลยนะครับไม่สามารถทำได้เลยนะก็คือไอ้ damage 15เนี่ยใช้ยิงทหารราบได้อย่างเดียวนะครับผม มาถึงทหารราบหน่วยสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Mortar Squad นะครับหรือหน่วยปืนครกนั่นเองนะโดยหน่วยนี้จะมีทั้งหมด 1 คนนะครับใช้กระสุน High Explosive หรือ HE เป็นหลักนะครับ damage จะอยู่ที่ 480 นะครับ ระยะการมองเห็นเนี่ยอยู่ที่ 225 นะครับแล้วก็ค่าพรางตัวอยู่ที่ 50 นะนี่เป็นสเปคจาก skill ของ T15 ที่เป็น tier 10 นะครับ ข้อดีของหน่วยนี้นะครับผมก็คือสามารถยิงรถถังที่เกราะหนาๆได้นะครับเกราะบางเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะยิงเข้านะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการทำ damage แบบ projectile นะครับก็คือยิงขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกลงใส่หลังคาของเป้าหมายนะครับซึ่งเป็นจุดที่เกราะบางนะแน่นอนแหละว่า มันคงไม่สามารถทำ damage ได้เต็ม 480 นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเยอะนะต่อนัดหนึ่งนะครับส่วนข้อดีข้อต่อมาก็คือเนื่องจากมันเป็นการทำ damage แบบยิงขึ้นฟ้าแล้วตกลงมานะทำให้ทหารราบหน่วยนี้เนี่ยสามารถเอาไปปล่อยหลังตึกหรือหลังกำบังได้ดีนะครับก็ยังสามารถทำ damage ได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นการยิงขึ้นฟ้านั่นเองนะครับส่วนข้อเสียครับก็คือทำ damage ได้ค่อนข้างช้านะครับเนื่องจากทั้งหน่วยเนี่ยมีแค่คนเดียวนะครับผมแล้วก็ ยิงต่อนัดนึงเนี่ยถือว่าช้าด้วยนะครับ ข้อเสียข้อต่อมาก็คือค่าพรางตัวต่ำครับผมหมายความว่าทหารราบหน่วยนี้เนี่ยจะถูกตรวจเจอได้ง่ายที่สุดในทหารราบทั้ง 3 หน่วยนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับแม้ว่าหน่วยทหารราบของเราเนี่ยจะไม่ได้รับ damage จากกระสุนใดๆของฝ่ายเราเลยก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนเพื่อนหรือกระสุนของเราเองนะ แต่ว่า ก็ยังคงสามารถถูกรถถังหรือยานเกราะทับได้นะครับผมอันนี้ผมพูดถึงฝ่ายเรานะคือฝ่ายศัตรูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับสามารถยิงได้เลยนะครับผมคือเราต้องอย่าวิ่งทับทหารราบของตัวเราเองนะครับแล้วก็ต้องระวังเพื่อนร่วมทีมของเรามาวิ่งทับด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปการพูดถึงระบบทหารราบนะครับก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนละกันเนาะ ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนนะครับที่ผมตกหล่นไป อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับทหารราบนะ ก็สามารถ พิมพ์ได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ จะถือว่ามีประโยชน์อย่างมากนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใน Armored Warfare คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมบารอนนี่ขอตัวลาไปก่อนครับ บายฮะ